อยากจะถามความเห็นของคุณ ว่าผมนั้นควรจะทำเช่นไรคุณลองช่วยผมนะว่าเธอจะคิดยังไงเธอจะมีโอกาสให้เบอร์บ้างไหมผมเลยอยากจะถามความเห็นของคุณ ว่าผมนั้นควรจะทำเช่นไรคุณลองช่วยผมนะว่าเธอจะคิดยังไงเธอจะมีโอกาสชอบคนอย่างไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมต้นไตรสิทธิ์ครับศิลปินแล้วก็นักแต่งเพลงจากช่อง
ครับ ครับผม
KIT MUSIC ครับผม
ครับผมแบงค์JTK นะครับโปรดิวเซอร์ ค่าย KIT MUSIC ครับผม
ครับวันนี้เราก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเพลงเก่าเล่าเรื่องนะครับผม
ครับผมมาหา วันนี้เราสองคนจะมาเมาส์พี่ต้นวันนี้เราจะมาเมาส์เรื่องเพลงเก่าที่บางเพลงก็เป็นเพลงในตำนานละ ที่เราอ่ะยังร้องได้อยู่ทุกๆวันนี้นะครับ แล้วบางเพลงก็เป็นเพลงเก่าที่หลายๆคนก็ลืมไปแล้ว นะครับ แล้ววันนี้สำคัญมาก
วันนี้แขกรับเชิญเราเป็นใครครับคุณ
สาวสวย
แบงค์
น่ารัก มีเสน่ห์
ถ้าเขาได้ยินเนี่ยเขาคงลอยไปแล้วนะตอนนี้คุณพูดใส่ขนาดนี้
คือน่ารักมากอ่ะ อันนี้น่ารักจริง ละสายตาไม่ได้บอกตรง ครับผมเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลนะครับ
เป็นไอดอลภาคพื้นทะเลครับคุณต้องไปเจอผมเลยฮะผมก็อยู่แถวทะเลบ่อย
ใช่ใช่ครับ ครับผมพี่อยู่แถวทะเลแต่พี่อยู่ชายขอบไงไม่ได้อยู่ชายฝั่ง
พี่ไม่ได้อยู่ชายขอบนะพี่อยู่กลางทะเลเลยฮะ
<laughs> จริงเหรอพี่ อ่ะจริงๆเราต้องมาบอกก่อนว่าของเราเนี่ยเราจะพบกันได้ทุกวันที่เท่าไหร่พี่
ครับก็เดี๋ยวสามารถติดตามดูทางช่อง
ทุกวันอะไร
KIT Music นะครับทาง YouTube ทาง Facebook ได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องนะฮะมีแค่จันทร์พุธศุกร์นะครับเวลา
ครับผม
3 ทุ่มนะครับผม
เฮ้ยจริงๆต้องมีแบบสโลแกนของค่ายด้วยนะ
ก็
จริงแล้วเนี่ย
สโลแกนของค่ายครับ
KIT MUSIC ทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึกเราคิดมาเพื่อคุณ
นั่นแหละครับผมรอคุณพูดอยู่เพราะผมก็ลืมไปแล้ว
ครับผมเพราะมันเป็นค่ายเพลงสำหรับคนอายุ30ปีขึ้นไปนะครับ
ครับผม
ถ้าชื่นชอบรายการก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย นะ
ครับ
จ๊ะ
พูดสมบทนี้
อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามีสาวสวยพี่ต้นวันนี้ให้ผมให้พี่ต้นเปิดเพราะว่าผมอยากนั่งมองหน้าน้องเขานานๆผมไม่อยากพูดอ่ะ ให้พี่พูดแล้วกัน
ได้อันนี้ที่ ครับก็ น้องคนนี้นี่คือเป็นคนที่ อยู่ในตั้งแต่เซเว่นซีตั้งแต่เริ่มนะครับก็เราก็เห็นน้องเขามานานแล้วครับแล้วก็ตอนที่น้องเขาเจอกันครั้งแรกผมก็ว่าน้องเขาเป็นคนน่ารักอยู่แต่มันจะมี คนอยู่ในทีมงานเราคนหนึ่งที่ปลื้มน้องเขามากเลยนะครับ ก็ขอพบกับ ไอดอลภาคพื้นทะเลครับ น้องเก๋นะครับ
เย้
เชิญพบกับน้องเก๋
เอาเซฟมือ
สวัสดีค่ะพี่ต้นพี่แบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเก๋ครับว้าว ผมให้พี่ต้นถามแล้วกันนะเพราะว่าผม ปลื้มปิ่มอยู่อะเข้าใจผมปะ
เอาคุณเชิญจิบไวน์นั่งดูเลยก็ได้เดี๋ยวผมจัดการให้
ครับครับครับ
พี่แบงค์อู้งานปะคะเนี่ย
ไม่ได้อู้ครับไม่ได้อู้
จริงคุณเหนื่อยใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้เหนื่อยอะไรผมไม่ได้เหนื่อยอะไรผมอยากดูหน้าน้องเขาเฉยๆคนเดียว
สามแสน โอเค
เรื่อย
แล้วก็ถามน้องเก๋นะครับว่าตอนนี้น้องเก๋ทำอะไรอยู่ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะเกดเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ของช่อง
ๆโอ้ย
The
เอาเดี๋ยวโทษ
อะไรนะ
แค่นี้ผมก็ปลื้มแล้วพี่
ไหนคุณบอกว่าคุณจะอยู่เงียบๆไงคุณแบงค์ไหนบอกคุณบอกว่าคุณจะอยู่เงียบ
เสียอาการครับขอโทษครับขอโทษ ท่านผู้ชมด้วยฮะเสียอาการ
ๆ
ค่ะเกดเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่ช่อง The State Time The Study Time ค่ะแล้วก็ที่นี่ด้วยค่ะ KIT Music ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงครับช่วงโควิดช่วงนี้มีผลกระทบต่องานไหมครับ
มีค่ะพอตั้งแต่โควิดปุ๊บเนี่ยงานเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ
อ้าว
เจ้าของให้ทำเยอะขึ้นมาก
งานน้อยลง
ไม่น้อยเลยค่ะเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ครับงานเยอะขึ้นเงินเดือนเท่าเดิมไหมฮะ
เท่าเดิมบอกว่าเป็นเรื่องเดียวที่มั่นคงค่ะเงินเดือน
อ๋อ ครับผมฝากถึงผู้บริหารด้วยนะครับว่าสนใจลูกน้องหน่อยนะฮะ
ผมว่าน่าจะจบที่ EP นี้แหละพี่
<laughs>
ไปเคลียร์กันหลังไมค์ด้วยนะผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้พูดอะไรนะครับพี่ปอครับ ผมยังปกติดีฮะ
แล้วก็ น้องเก๋ในตอนนี้คือนอกจากทำตรงนี้แล้วมีเขาเรียกงานอดิเรกทำอะไรไหมเพิ่มเติมไหมฮะ
งานอดิเรกของเก๋นะคะหลักๆหนึ่งนะคะนอนค่ะสองไปเที่ยวแต่จะยากหน่อยแล้วข้อสองโควิด
อืม
ได้แต่ลงรูปเก่าๆลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่
ตรงนี้ก็เที่ยวทิปไปก่อนนะครับคุณแบงค์เนี่ยคุณบอกว่าคุณจะอยู่เฉยๆไง
ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมต้องถามแล้ว คือนอนเฉยๆเหรอ
เชิญไหม อ่า
นอนอย่าง
นอนเฉยๆค่ะถ้านอนไม่เฉยนี่นอนทำอะไรอะคะ
นอนอย่าง จะเล่นอย่างนั้นไม่เอา นอนเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้
ละมงละเมอ
นอนเฉยๆเลยค่ะนอนเป็นผักเลยนอนเป็นผักอย่างเดียวที่ต้องการ
อันนี้คือชอบคืองานอดิเรก อันสำคัญอันดับแรกคือนอนอย่างเดียว
นอน อันดับแรกนอนใช่มีเวลาคือนอนนอนเท่านั้น
นอนเท่านั้น
ใครจะคุยกับเก๋คือไปคุยในฝันได้เลยค่ะ
จบละ
วันหนึ่งเนี่ยนอนประมาณกี่ชั่วโมงน้องเก๋
ตั้งแต่ทำงานที่นี่นะคะเวลานอนของเก๋ก็น้อยลงเรื่อยๆมีเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละค่ะที่เก๋จะนอนได้มากกว่า8 ชั่วโมง
อ๋อแสดงว่าถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนอนไม่ถึง8ประมาณ 7.9
ค่ะนอนประมาณ <laughs> นอนประมาณตี 2อะไรเงี้ยค่ะตื่น8 โมง
อืมนี่ทำงาน
แล้วไปทำอะไรนอนตีสองครับ
นอนเฉยๆ
ไม่ ทำงานนั่งเล่นเน็ต นั่งเล่นเฟซ
นะ เฟซน้องเขาก็ไม่เล่น
เอาทำงานทำงาน
อ่า
พี่แบงค์ทักมาแล้วไม่ตอบไม่ได้แปลว่าไม่เล่นค่ะ
เขาเล่นอีกเฟซครับอันนั้นเฟซทำงาน
ไม่มี
คุณไปเคลียร์กันหลังไมค์ไปคุณสองคนเนี่ยอะไรเนี่ย
เปล่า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 ไม่ใช่ไม่ใช่ยอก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 แล้วช่วงโควิดนี้มีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะปัญหากับการใช้ชีวิตยังไงอะน้องเก๋ มีปัญหาไหมแบบ
ปัญหาโควิดเหรอ
ปัญหากับการใช้ชีวิตเลยอะ
ปัญหาโควิด เหงาค่ะอดเที่ยวเหงาปัญหาการใช้ชีวิตอย่างเดียวคือเหงาออกไปข้างนอกยากมากเพราะปกติเก๋ชอบออกไปเจอเพื่อน
ผมขอดูรูปเที่ยวน้องเก๋หน่อยได้ไหมอะ
ได้ไหมทีมงานมีไหมคะ
ผม request แบบว่าแบบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับธรรมดามันดูเฉย
มีไหมเอ่ย
โอ้เปิดเป็นไอจีเลยเหรอ
โอ้ย
ๆทำไมแบงค์ปวดฉี่ครับ
รูปนี้ไปเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย
รูปนี้ค่ะไปเกาะกูดเป็น outing ของบริษัทค่ะไปกันทั้งบริษัทเลยอันนี้ไม่ได้ถ่ายมาง่ายๆนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
พี่ปอ ฝากถึงพี่ปอเวลาเที่ยวอะไรแบบเนี้ยชวนพวกผมบ้างนะครับ
ใช่ อ่า
เนี่ย
อยากไปเที่ยวเหรอ
ผมอดเห็นอะไรสิ่งดีๆ เนี่ย
ออกตังค์เองไปไหม
ไม่มีใครได้เห็น
ออกตังค์มาเองไปไหมแบงค์
อะไรนะ
ออกตังค์เองไปไหม
ได้ไปไปไปหมดอ่ะ
นะ
ไม่นะอย่างรูปชุดถ้าชุดว่ายน้ำนี่คือไม่ได้มีใครเห็นนะคะเก็บพายเรือไปไกลมากเพื่อที่จะไปถ่ายกับเพื่อนสองคน
ออกตังค์ให้คนอื่น
จริงดิ
เขิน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 คนจีนแต่ว่าเอามาลงในเน็ต
เดี๋ยวก่อนนะ น้องเก๋ เออใช่ เขินทำไม
มันเขินคนจริงๆอ่ะมันเห็นนะตอนนั้นไงถ้าในรูปยังได้อยู่อันนี้นุ่งขาวห่มขาวเลยไปพัทยากับเพื่อนค่ะ
ไม่ตลกนะ คนตลก คือตลกก็อายคนในพนักงานในบริษัทอยู่ประมาณมีอยู่ประมาณ5-6 คนแล้ว ทั้งโลกได้เห็น
ให้คน ให้ชาวไอชาวโซเชียล
มันจับต้องไม่ได้ไงมันจับต้องไม่ได้
ใครจะจับน้องเก๋ข้ามศพผมไปก่อนนะครับใครจะจับน้องเก๋ข้ามศพผมไปก่อน
จับต้องมันได้พี่ก็จินตนาการได้นะ
ประกาศตรงนี้ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามีเขาเรียกอะไรนะน้องเก๋มีเพลงอะไรที่แบบว่าจะมาเล่าให้เราฟังบ้างเพลงเก่าที่แบบว่าประทับใจ แบบว่ามีความประทับใจเลยอะ
ได้ถ้าประทับใจนะ
หรือว่าเกี่ยวกับ หรือว่าเกี่ยวกับชีวิตเงี้ย
เพลงเก่านะแม้ว่าเป็นเพลงเก่านะที่น้องเก๋ไว้ทับใจไม่เอาเพลงใหม่นะ
ค่ะโดยส่วนตัวเนี่ยชอบเพลงเก่ามากชอบฟังเพลงเก่า90นี่ใช่เลยแต่ว่าเพลงที่เลือกมาวันนี้นะคะเป็นเพลงใจสั่งมาของเสกโลโซค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่เก๋ชอบอะไรที่มันแบบว่าเรียบง่ายอ่ะแบบเพลงนี้มันชอบมันก็ชอบคือชอบปุ๊บก็บอกผู้หญิงเลยว่าชอบข้างรักก็คือข้างรักผู้หญิงคนนี้มีตอนท้ายท้ายเพลงที่แบบ
อืม ชอบบอกตั้งนานแล้วนะ พูดมาต่อทีครับพูดมาต่อเร็วพูดมาต่อครับ
เออตอน ค่ะตอนในท้ายเพลงที่จะมีแบบว่าเออพอเขาแบบไม่เล่นด้วยก็แบบไปบอกว่าเขาคนใจดำหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยมีลูกเล่นนิดนึงไม่ได้จะจืด
ที่เพลงนี้มันเหมือนเพลงของผมเลยว่ะพี่ต้น
อืม
เพลงเนี้ยเหมือนเพลงของผมเลยอะสรุปมันเพลงผมไหมเนี่ยน้องเก๋เลือกมาผิดเพลงปะครับเนี่ย
มีแต่ง
เพลงเก๋ค่ะของเก๋เก๋เลือกมาเอง
อ๋อเพลงเก๋ ไหนลองร้องสักท่อนนี้น้องเก๋
โอ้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 เรื่องร้องนี่พักไปเลยดีกว่าค่ะ
ให้พี่ต้นร้องให้ฟังหน่อย
อ่า อ่า
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน
อืม
ได้แค่นี้จำไม่ได้แล้ว
มาพี่ไม่ช่วยร้องท่อนฮุกหน่อยนะพี่ท่อนฮุกท่อนฮุกหน่อยท่อนฮุกหน่อย
ร้องยังไงท่อนฮุกเนี่ย
ก็ <clears throat> พี่ขึ้นสูงมากเลยนะเมื่อกี้
อ๋อ ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา
อืม
อย่าหลอกเธอนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา เราน่าจะไม่มา
เขาหลัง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 
ไม่โทร
เขาหลังเขาหลังพี่เขาหลัง
เขาแต่ง เอาละ
ถ้าพี่คราวหน้าไป เนอโหสุดยอดเลยครับพี่ต้น
อ่า ครับผมก็มั่วไปเรื่อยฮะ
น้องเก๋น้องเก๋เวลาฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกแบบไงหมายถึงว่าแบบว่ามีไหมตอนแบบเปิดเพลงนี้ตอนอกหัก แล้วมันยังไง
ชอบ เพลงนี้เหรอ
อืม
คือจำมโนทุกเพลงที่เก๋ฟังเก๋จะมโนว่าคือเก๋คือนางเอก MV อันนี้อย่างเพลงนี้ใช่ไหมคะก็จะแบบมโนว่าเออมีคนมาจีบเราก็รับบทเขินรับบทนางเขินไปอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราลองฟังต้นฉบับนิดนึงเมื่อกี้เจอพี่ต้นเข้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวลอง
ค่ะ
วู้ แต่เพลงนี้ประทับใจนะผมรู้สึกว่าตอนนั้นแบบว่าฟังเพลงนี้แล้วก็ตอนนั้นเล่นเล่นเพลงนี้ด้วยนะ เล่นเพลงนี้เหมือนกันแหละแต่ไม่ได้จีบสาวหรอกเพราะตอนนั้นนะ เพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักความรัก
โอ้โห
มารู้จักตอนนี้แหละ
มาลงเศร้าเลยเว้ย
ฮะผมไม่ได้ดึงเศร้าพี่ ผมไม่ได้ดึงเศร้า
แล้วน้องจะพูดอย่างนี้น้องเก๋บอกว่าเหมือนแบบตัวเองเป็นนางเอกแล้วตอนนี้คือ มีพระเอกยังครับตอนนี้
<laughs> ไม่มีค่ะ
พี่ สาวมาเดี๋ยวสาวมา
เดี๋ยวนะฮะ
สาวมา
ไม่มีพระเอกไม่มีพระเอกนะฮะตอนนี้คือโสดใช่ไหม
ไม่มีพระเอกคนเดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้พระเอกเก๋เยอะมาก ในทุกเพลงเก๋มีพระเอกของแต่ละเพลงเลย
สาว
อ่า
เอาจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ของพี่แบงค์เป็นเพลงอะไรดีนะ
ฮะ เพลง
<laughs> หยอกหยอก
ถ้าเป็นพี่เพลงอะไรอ่ะถ้าเป็นพี่เพลงอะไร
เพลงนี้แหละได้ไหมใจสั่งมา
เอาจบเลยไหม
มันไม่สมหวังฮัลโหล
<laughs>
จบแล้วแบงค์อย่างเงี้ย <laughs>
จบเลย
พี่ถามนิดนึงอ่ะสเปคน้องเก๋เนี่ยสเปคน้องเก๋เป็นยังไง ใส่แว่นได้ไหม
โอ้ ได้ใส่แว่นได้
หน้ากลมๆหน่อยได้ไหม
<laughs> คุ้นๆปะคะคล้ายๆพิธีกรคู่ของพี่เลย
ไม่มันมีเยอะแยะไปลุงโป้งลุงป้อมเขาก็มีกลม
สเปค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 ขอสเปคหน่อย
สเปคนะมันมีแต่สเปคตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยพอโตมาไม่มีแล้วค่ะสเปคเพราะว่าเก๋โดนเพื่อนว่าด้วยว่าเก๋เป็นสะสมพันธุ์หมาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs> คนคุยหรือว่าแฟนเก่าเก๋อะไรเงี้ยจะหน้าตาคล้ายหมา
ๆปักกันนะ
<laughs> ใช่มีคนหนึ่งตาอย่างนี้เลยปักเข้ามา
จริงดิแล้วเขาชนะใจน้องเก๋ได้ไงครับ
อืม
อืมขี้อ้อนนะคะพี่แบงค์อยากเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ
พันอะไรก็ได้ถ้าน้องเก๋รับรักพี่อ่ะพี่ยอมเป็นทุกพันอ่ะ
เอาเชาได้ไหม
บอกเลย เชาก็ได้ จะปักปึ๊กอะไรก็ว่ามา
นะ ตรงนี้นะ
เอาแล้วสเปคคือพอโตขึ้นปุ๊บสเปคมันจะไม่มี ใช่ไหม
ใช่อะอย่างเดียวที่เก๋คิดออกนะคือเป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะก็คือถ้าเราแบบงอแงหรือว่า เก๋ก็ไม่ได้งอแงมากนะแต่ว่าต้องเอาเราอยู่อะ
อ๋อเอาเราอยู่ใช่ไหม
มีเหตุผล
เดี๋ยวพี่ต้นเหมือนพี่ต้นจะเล่นแหละแต่เหมือ
18 บวกอะค่ะ
คนเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องเอาผู้หญิงให้อยู่คือคุยเรา
น
อ๋อ
คุยให้อยู่ อ่า
พี่จะเล่นอ่ะแต่ตัวความดีพี่บอกว่าอย่าต้นอย่าพูดออกไปนะ
อืม
พี่พูดอะไรผิด
คือเอาอยู่แล้วนะครับแต่เอาอยู่คือก็คือหมายความว่า คือปรับ
มีเหตุผล
อดทนได้ control
นะมี
ใจเย็นถ้าเรา
ได้
เหตุผลคือ
กำลังจะงี่เง่าปุ๊บเนี่ยแบบเหตุผลมาเบรกละอยู่
อ่า อ่า
แต่ผู้หญิงงี่เง่าเอ้ยขอโทษนะครับคือความเป็นผู้หญิงอะนะเขาก็จะมีความแบบว่า นิดนึงอะแบบนั้นแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ได้งี่เง่าหรอกเขาเรียกว่า
อืม
เป็นเรื่องของที่ผู้หญิงเรื่องของที่ผู้ชายไม่เข้าใจอะเขาเรียกว่างั้นมากกว่า ใช่ไหม
เฮ้ยแต่เก๋ไม่ได้เข้าใจยากนะเก๋เข้าใจง่ายมากค่ะ
อยากเข้าใจมากเลยครับตอนเนี้ย
เอาเป็นว่าพี่ว่าคิดว่ามันอาจจะแล้วแต่เรียกพรหมลิขิตจังหวะเวลา
อืม
ตอนนี้ปัดไปเจอบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ปัดเหรอคะก็เจอบ้างค่ะ
อ๋อปัดไปเจออะไรบ้างอ่า
เจอบ้าง แต่แบบว่าเน้นตอนนี้เน้นแบบ30ขึ้นแล้ว ต่ำกว่านี้แบบไม่ค่อยอยากคุยอืม
30 คุณแบงค์ครับคุณอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ผม37ครับ
อ๋อ37อ่า
เกินไปเยอะอยู่ค่ะ
อ้าวเกินนะครับพี่
ไม่ 36แล้วครับ36ลดลงมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ
อ่า
พยายามดีมากค่ะ
พยายามครับพยายาม
เห็นไหมเนี่ยน้องเก๋บอกอยากได้คนพยายามก็มีคนพยายามเห็นไหม
ไม่ผม ไม่ผมมองว่าพอเวลาเราโตขึ้นปุ๊บเนี่ยไอการที่ เรื่องของการที่จะคบกันมันอยู่ที่เรื่องของนิสัยแล้วก็ความพอดีแล้วก็ เขาเรียกของความที่เข้ากันได้อะเข้าใจกันมากกว่าแค่นั้นแหละสวยไม่สวยก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่คือถามว่า
อืม
หน้าตาความสะอาดสะอ้านหรือว่าการดูแลตัวเองก็ต้องมีบ้างไม่ใช่ว่าแบบซกมกมาเลยโอ้โหขนจักแร้ยาเฟ้ยอย่างนี้นะ
เดี๋ยว โทษนะครับคุณแบงค์ผมสัมภาษณ์น้องเก๋ไม่ได้สัมภาษณ์คุณนะครับเนี่ย
ไม่อาบน้ำเลย ไม่ผมกำลังบอก
จริง
ผมกำลังขยายของน้องเก๋ให้ฟังไงผมกำลังขยายของน้องเก๋ให้ฟังไงก็จะมีความอึดอัดบ้างนิดหน่อยก็จะมีความใส่แบบว่าจริต
อ๋อ
inspiration เข้าไปนะครับ
อืม
อ๋อ
นะน้องเก๋มีฮะอะไรนะ
ไปไม่ถูก ผมไปไม่ถูกครับเชิญต่อเชิญต่อ
ไปไม่ถูก ไปไม่ถูกอ่ะน้องเก๋ฝากผลงานหน่อยจ้าน้องเก๋ฝากผลงานหน่อย
ผลงานนะคะเก็บฝากติดตามทุกรายการเลยของช่อง The State Times The Study Times แล้วก็ของ KIT Music นะคะ แล้วก็ฝากเป็น IG ของเก๋ค่ะ kaekae.ws ค่ะ
แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึง
เฟิร์สเลยเหรอคะ
อ่า
ตามก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานเขาใส่เข้าไป
นี่เลย ใช่อันนี้เลยค่ะ
ตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ไม่รู้อะตรงไหนก็ที่
นี่เลย จอใหญ่ๆ
ครับให้ใส่เข้าไปนะครับถ้าใครสนใจ
ต้องไปด้านนี้
อยากจะไปจีบน้องเก๋เพราะตอนนี้น้องเก๋ว่างก็เข้าไป
ต้น
direct chat ได้นะ
เรียนเชิญเลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ อยากลองคุยอยู่
ขอร้องนะครับช่วยน้องผมหน่อยนะฮะ
<laughs> กราบขอร้องด้วยค่ะ
กราบขอร้องอย่าเข้ามาเยอะนะครับ <laughs> ศัตรูเยอะ หยอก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  อะไรนะฮะ ไม่แล้วน้องคุณ
หนูถามบ้างได้ไหมคะ หนูเป็นแขกรับเชิญแต่หนูขอถามพิธีกรบ้างได้ไหม
ได้ถามได้ถามได้
พี่ต้นมีแฟนหรือยังอะคะ
พี่ไม่มีแฟน
พี่มีอะไรคะ
ไม่มีแฟนครับพี่ไม่มีแฟนครับ
ไม่มีแฟนเลยเหรอคะ
ไม่มีครับไม่มี
แต่หนูมีเฟซแฟนพี่อยู่นะ
นั่นเมียครับเมียไม่ใช่แฟนครับ
มีลูกแล้วด้วย
อ้าวจบเลย
นั่นน้องสาวตัวเล็กๆกับน้องสาวเป็นหลานเป็นหลาน
อ๋อ
อันนั้นหลานใช่ไหมหลานน้องสาว
หลาน หน้าคล้ายกัน
ได้
ไม่เห็นคล้ายพี่เลยอ่ะ
ไม่คล้ายเลยใครก็เห็นหน้าก็บอกว่าหน้าเหมือนกันเลย
จริงดิ
จริง
แล้วน้องเก๋
แล้วพี่แบงค์ล่ะคะพี่แบงค์มียัง
ยังครับ
ไม่มีแฟน
ไม่มีครับ
แบงค์บอกไม่มี
ไม่มีคนคุยด้วยฮะ ช่วงนี้
จืดเลย
จืดเลยช่วงนี้ไม่มีคนคุยเลยผมก็เลยแต่งเพลงโดนตกมา แล้วก็ส่งให้น้องเก๋ฟัง ไง
อ่าเอา
ชอบค่ะชอบเพลงดีเพลงดี
ดีไหมน้องเก๋
อืม
ดีค่ะลองไปฟังกันดูนะคะเพลงโดนตกค่ะของแบงค์อะไรนะแบงค์
อืม
JTK อ่ะ
ใช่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 แต่น้องเก๋ลองมีแว่นอยู่ตรงนั้นไหมน้องเก๋
ค่ะ อุ้มไม่ได้เอามาค่ะวันนี้
จริงเหรอ
ปกติหนูเป็นสาวแว่นเออแต่กลัวแบบเออเห็นภาพปกแล้วแบบ ไม่ได้ใส่แว่นกลัวจะไม่เหมือนตัวจริง
จะไม่ตรงปกเงี้ยเหรอขอดูรูปน้องเก๋ใส่แว่นไหนดูสิ ว้าว
โอ้ขึ้นมาแล้ว กับแมว
คือเนี่ย พูดง่ายๆนะถ้าใส่แว่นเนี่ย
โอ้ สาวแว่นสาวแว่น
โดนตกผมบอกเลยโดนตก
ใช่ไงวันนี้กลัวพี่แบงค์ก็เลยถอดเลย แว่นอะไม่ใส่
อยาก ใส่เหอะน้องเก๋ จริง
ชอบเหรอชอบแบบใส่แว่นมันมากกว่าเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะใส่แว่นมันดูน่ารัก
เดี๋ยวใส่แว่นให้ดูเลยแต่ว่าต้องร้องเพลงโดนตกให้เกดฟังก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้ ดึงตกหลุมรักนายพลานที่น่ารักใจดีอย่างเธอ
มาเลยค่ะ
ดึงโดนลูกศรเก่าทัน เพียงเห็นแค่รอยยิ้มเธอ ผู้ชายอย่างฉันคนหนึ่ง เฝ้าคอยเวลาที่จะพบเจอ อยากเจอสักครา จับมือสักที yeah รู้สึกมันดังไฟช็อตใน อก รู้สึกโดนตกด้วยรอยยิ้มเธอ เพียงแค่เสี้ยวนาทีหนึ่ง วินาทีหนึ่งฉัน ต้องละเมอ
ครับก็เดี๋ยวเรามารอดูน้องเก๋กันนะครับว่าถ้าใส่แว่นเนี่ยลุคสาวแว่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะเหมือนน้องนุก Glass Girl ไหมอันนี้จะเป็นน้องเก๋ Glass Girl
อุ้ย อุ้ย
เอาไหมน้องแบงค์เป็นไงครับน้องแบงค์โดนใจไหม
สตันโดนใจครับโดนใจน้องเก๋ เป็นคนที่ใส่แว่นแล้วคือเนาะเจอน้องเก๋ตอนเดินแบบว่าตอนที่ทำงานตอนทำคอนเสิร์ตอะ แล้วแบบใส่แว่นนี้
ขึ้นเลยใช่ไหม น้องเก๋ใส่แล้วขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่จะขึ้นไม่ขึ้นพี่เสียอาการเขาเรียกเสียอาการ
ไม่ใช่หมายถึงว่าน้องเก๋ใส่แล้วขึ้นดูขึ้นใช่ไหม
อ๋อใช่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 
ไม่ได้เกี่ยวกับแบงค์อะไร
โอ้โหเรานี่นะ ไอเราได้ยินคำว่าขึ้นปุ๊บก็ไป18เลย
คือใส่แล้วดูขึ้นกว่าไม่ใส่น้องเก๋
ใช่ใช่ใช่ครับโอ้
ใส่แล้วดูเป็นสาวแว่นอย่างนี้ก็จะดูน่ารักขึ้น
ครับครับ ใช่ ใส่แว่นนะฮะอย่าถอดเชื่อดิ
นะครับ ก็ขอบคุณน้องเก๋มากครับสำหรับมา
ครับผม
เป็นแขกรับเชิญใน episode นี้นะครับก็ขอบคุณน้องสาวคนนี้มากนะครับที่สละเวลา
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็ จบรายการเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวทุกคนก็สามารถพบกับเราสองคนได้นะครับในรายการเพลงเก่าเล่าเรื่องนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลา
เล่าเรื่อง
3 ทุ่มทั้งทางเฟซทางช่อง YouTube ของ KIT Music นะครับ รายการเพลงของคนอายุ30บวกขึ้นนะครับก็
ใช่แล้วนะครับ
ดูได้นะแต่
ครับ
เพลงเราจะเอาเพลงเก่ามาคุยกันนะครับ
ครับผม ไหนน้องเก๋ก่อนปิดรายการทำท่าน่ารักที่สุดเลยได้ไหมครับ
น่ารัก
เออทำท่าน่ารักให้ดูหน่อยสิ
ทำไงเนี่ย ทำที่พี่แบงค์ทำเลยแบบ
เข้าใกล้ๆหน่อยได้ไหมใกล้ๆใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่เอาแบบไม่เอาแบบ
เออ
เก่งเด็กเก่งไงไม่เอาเด็ก
โอ้ยงุย
เอายังไงอะคะหนูน่ารักตลอดอยู่แล้วอะหนูไม่รู้จะทำท่าไหน
แหละ ครับงุยงุยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เสียงค่ะกลับมาก่อนเสียงกลับมาก่อน
เสียงอ่อยเสียงอ่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปส่องแขกรับเชิญเราได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องเก๋ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับผม
ค่ะ
แบงค์ JTK ครับ
ครับต้นไตรสิทธิ์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ